ผมชื่อโชติกเติมนุพันธ์นะฮะพอดีทำงานเกี่ยวเรื่อง graphic design ก็ทำมาเป็นสิบ สิบปีก็มีปัญหาเรื่องสะบักจม ก็เพื่อนก็เลยแนะนำมานวดสะบักข้างหลัง แต่เป็นมาสิบปีแล้วนะฮะปวดมากทรมานมากมาฝังเข็มที่นี่ทำไปแค่สองครั้งหายเลยแต่นี่มันติดปัญหาเรื่องผมมาเป็น ออฟฟิศซินโดรมด้วยคือนั่งทำงานเกี่ยวกับโต๊ะคอมพิวเตอร์มาเป็นเวลาสิบ สิบปีเนี่ยคอมันก็เลยเริ่มตึง ก็เลยมาทำครั้งที่สาม เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่อง ปัญหาเรื่องคอตึงบ่าไหล่ถ้าเกิดเราทำเนี่ย คอคุณก็จะกลับไปปกติไม่เข้ามานั่งแข็งแบบพังผืดอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองมาทำเพิ่ม มันก็เลย ดูดิพี่ดูทำครั้งแรกดูนะ คอก็เริ่มพลิกได้ปกติมันก็ มันมันก็ไม่น่าเชื่อนะว่าการฝังเข็มแบบแนวเนี้ยแนวแบบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ คนที่มีปัญหาแบบผมเนี่ยมาที่เทียนซุนคลินิก แล้วคุณจะ ไม่ผิดหวังเอาง่ายๆว่าไม่ผิดหวังกับเงินที่คุณเสียไปแค่ไม่กี่ร้อยบาท แล้วคุณก็จะได้ผลตอบรับที่คุณโอเคมากเลยครับ